ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง styleauai ค่ะ เพื่อนที่ยังไม่กด Subscribe นะคะ รบกวนช่วยกด Subscribe ให้กับช่องของเราก่อนนะคะ วันนี้นะเราจะมา Unboxing ค่ะ เป็นต่างหูนะคะ รุ่นฮิตของ Dior ก็คือเป็นรุ่น Tribales Earring ค่ะ ซึ่งเป็นแบบเป็นรุ่นที่ศิลปินดาราเกาหลีไม่ว่าจะเป็น Jisoo Blackpink หรือว่าเอ่อดาราไทยเนี่ยใช้กันเยอะมาก จนเราก็แบบอดใจไม่ไหวในการที่จะไปซื้อรุ่นนี้มานะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นถุงกระดาษแล้วก็มีห้อยแบบเป็นรูปดาวค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของ Dior แล้วเราก็จะมาแบบเอาโบออกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโบโบที่ทางช็อป Dior นะคะ ผูกมาให้ค่ะ เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลย แล้วก็ข้างในถุงกระดาษนะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นรูปผึ้งนะคะ ทีนี้ก็พอเปิดออกมาจะมีเป็นกล่องนะคะ กล่องที่มีสัญลักษณ์คำว่า Dior ค่ะ อยู่ข้างใน แล้วเราก็ภายในนะคะก็จะมีเป็นถุงผ้านะคะแบบนี้เล็กๆห่ออยู่ เราก็จะมีเป็นเหมือนเอ่อเป็น book card อะค่ะ care card เป็นภาษาต่างๆเลยนี่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบ care card ทีนี้เรามาดูข้างในกันนะคะว่าต่างหูเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลยเป็นรุ่นนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการใส่นะคะต่างหู Dior ไปนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ วัสดุเนี่ยเขาทำมาจากเรซินทำให้มีน้ำหนักเบา ก็คือใส่แล้วก็คือจะแบบไม่หนักหู แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบบห้อยลงมาโดยที่ทำวัสดุจากบราสนะคะ หรือว่าทองเหลืองให้แบบดูแบบสีออกทองทองวินเทจวินเทจหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ โดยที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเออน้ำหนักเบา แล้วก็ไม่ทำให้แบบเราหนักหู แล้วก็ใส่ได้เข้ากับแบบเกือบทุกลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้ หรือว่าเสื้อที่แบบว่าดูแบบสีสันก็ได้ ทำให้ลุครู้สึกว่าทำให้ลุคดูแบบดูคุณหนูขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนตัวแล้วนะคะ แล้วก็ราคาที่แบบอีซื้อเนี่ย อีซื้อที่ ราคาประมาณ หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อจากช็อป Dior นะคะ ที่พารากอน อ่า ใช่ ก็ราคา หมื่นเก้าพัน บาทนะวันที่ซื้อก็คือเป็นช่วงปลายเดือนที่แล้ว มิถุนายนค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราแบบซื้อมาแล้วก็พบว่าแบบราคาช็อปก็เพิ่งปรับขึ้นเมื่อวันที่แบบประมาณต้นเดือนกรกฎาอะไรอย่างเงี้ย อีก สองพัน ตอนนี้ก็เป็นประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว ค่อนข้างแบบเพิ่มเข้ามาทุกปีอะนะคะ อย่างที่ทราบว่า Dior เขาจะมีการปรับราคาขึ้นอยู่ตลอด ก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรุ่นไหนก็เข้าไปซื้อเลยค่ะ ซื้อเก็บไว้แล้วก็แบบได้ใช้งานจริงแบบนี้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิป Unboxing เล็กๆนะคะ ก็ยังไงถ้าทุกคนเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีคลิปถัดไปนะคะ ใหม่ๆก็จะรีบอัปโหลดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย